สนับสนุนรายการโดย
ท่านผู้ชมครับ ผมยังอยู่ในรายการของเก่งยกกำลังสามกับสถานีทุนมนุษย์นะครับ ทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าโครงการของสถานีทุนมนุษย์เนี่ยนะครับเราพยายามเชื่อมต่อกับภาคีเครือข่ายทำอย่างไรทุนมนุษย์ของไทยเราเนี่ยจะมีความสุขสูงสุดกับการดำเนินชีวิตอยู่ จน เราเสียชีวิตลงไปนะครับแต่คุณค่าของความเป็นคนเนี่ยนะครับจะบ่งบอกส่งพงชี้ได้แล้วสำคัญยิ่งคือพองถ่ายกลับไปสู่รุ่นต่อรุ่น ตอนนี้เองนะครับเป็นความงดงามที่งามยิ่งนะครับสำหรับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานี ให้ความร่วมมือกับทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส โครงการดังกล่าวตรงนี้เนี่ยนะครับโดยมีท่านประธานมานะผลผู้สมบุญนะครับประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีท่านยังเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วยยังไม่พอนะครับท่านมานะผลเนี่ยนะครับมีคุณูปการของสังคมมากท่านเป็นประธานของสถาบันเอ่อ เอส เอ็ม ไอ ของสภาอุตสาหกรรมประเทศไทยด้วยนะครับได้ทำการร่วมมือและเป็นโครงการนำร่องของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส ในเวทีดังกล่าวตรงนั้นเนี่ยนะครับได้รับเกียรติจากทางคุณหมอชันวิทย์วสันธนารัตน์เรากำลังเปิดโครงการระยะที่สองนะครับซึ่งถือว่าเป็นโครงการนำร่องเขาเรียกว่าเป็นโครงการสร้างเสริมสุขภาวะจังหวัดปทุมธานีครับที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับเรามีการเปิดโครงการนะครับในระยะที่สองแล้วก็ยังมีองค์การต้นแบบขึ้นมาหลากหลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราผลักดันองค์การให้อยู่รอดอย่างยั่งยืนโดยสสสร่วมมือโดยใช้กรอบแนวคิดของ Happy Workplace นะครับ วันนั้นเนี่ยนะครับเราได้มีกิจกรรมโครงการในปีที่แล้วเนี่ยนะครับเรามีต้นแบบอยู่ประมาณเจ็ดองค์กรนะครับในจังหวัดปทุมธานีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบริษัทกรีนสปอร์ตจำกัดนะครับโรงพยาบาลกรุงเทพเซนต์คาร์ลอสนะครับบริษัทไทยน้ำทิพย์ บริษัทบางกอกกลาสฮะเรายังไม่พอฮะยังมีบางกอกแคร์แมนูแฟคเจอริงฝาจีบจำกัดมหาชนพีไซอิเล็กทริกแมนูแฟคเจอริงแล้วก็ในโครงการดังกล่าวนะครับสำหรับปีที่แล้วนั่นคือองค์การต้นแบบที่มีความสำคัญสำหรับจังหวัดปทุมธานี สำหรับปีนี้ครับเราต้องการคัดสรรองค์การต้นแบบขึ้นมาประมาณสิบองค์กร บริษัทใดองค์การใดทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับหรือองค์การมหาชนหรือหน่วยงานราชการมีความประสงค์ที่อยากจะเสริมสร้างสุขกับการทำงานในองค์การโดยใช้กรอบของ Happy Workplace ในแปดประการไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Happy Body ร่างกายของเราต้องมีความสุขสูงสุดนะครับสองคือไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Happy Brain คือการพัฒนาความรู้ความคิดประสบการณ์ต่างๆหลากหลายนะครับ Happy Relax เราต้องมีความสุขทุกวินาทีครับยังไม่พอครับเรามีครอบครัวครับทำอย่างไรเราจะอยู่กับครอบครัวอย่างยั่งยืนแล้วมีความสุขด้วย แล้วเรามีสังคมครับเราอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้แน่นอนครับเขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะครับเหมือนนกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนก็ไม่ได้เราต้องมีเพื่อนต้องมีสังคมครับตรงนั้นเราสามารถแบ่งปันความรู้ประสบการณ์สู่สังคมโดยใช้กรอบของ Happy Workplace ได้ทำอย่างไรเราจะไม่มีหนี้ไม่มีสินครับก็เรียกว่าใช้เงินเป็นครับเขาเรียกว่า Happy Money สิ่งงดงามเช่นนี้เนี่ยนะครับหาได้ในกรอบของ Happy Workplace ครับแล้วไม่พอครับเรายังมีเรื่องของน้ำใจงามด้วย Happy Heart นี่เรื่องใหญ่ครับ นอกจากความรู้ความคิดประสบการณ์แล้วสิ่งงดงามเช่นนี้จะต้องเกิดขึ้นนะครับในกรอบของ Happy Workplace ต้นแบบแนวคิดในสิ่งงดงามเช่นนี้เนี่ยอาจารย์หมอชันวิทย์วสันทนารัตน์ผู้อำนวยการโครงการดังกล่าวเนี่ยนะครับผลักดันกิจกรรมต่างๆหลากหลายเลยครับเมื่อประมาณสักสัปดาห์ที่แล้ว ผมมีโอกาสไปร่วมกับทางอาจารย์หมอชันวิทย์วสันทนารัตน์ไปเป็นผู้แทนของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานี แล้วก็มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโครงการเขาเรียกว่ากิจกรรม Happy Workplace นะครับมีโครงการนำร่องครับทุกท่านครับโครงการดังกล่าวนี่เขาเรียกว่าเป็นโครงการเสริมสร้างองค์การสุขภาวะในจังหวัดภาคเหนือตอนบนครับ เห็นไหมครับว่าความหลากหลายที่นี่ใน Happy Workplace ได้ทำไว้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เชียงรายพะเยาน่านเชียงใหม่แพร่ด้วย เราได้มีโอกาสผลักดันกิจกรรมต่างๆหลากหลายนะครับตั้งแต่ที่จังหวัดน่านผมได้รู้จักกับทางกลุ่มนะฮะสภาอุตสาหกรรมกลุ่มประธานหอการค้ากลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มหน่วยงานราชการตรงนี้แหละครับได้เห็นนะฮะว่ากิจกรรมต่างๆตรงนั้นทำให้เราได้คิดนะครับจากความร่วมมือของอาจารย์หมอชันวิทย์กับอาจารย์สลันพัฒน์ศรีสวัสดิ์ซึ่งเป็นผอ.โครงการดังกล่าวนะครับในโซนภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะครับเราได้มีโอกาสไปสัมผัสตั้งแต่โรงแรมเทวราชไปนอนค้างคืนฮะไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ใน Happy Workplace เนี่ยเราคุยกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพดีน้ำใจงามผ่อนคลายหาความรู้ทางสงบปลอดหนี้นะครับแล้วก็ครอบครัวมีความสุข สังคมมีความสุขด้วยในกิจกรรมที่เราไปเนี่ยหลายๆจังหวัดนะครับตั้งแต่ที่ น่านนะครับและวันรุ่งขึ้นเราก็ไปที่แพร่ เราได้รับการตอบรับเป็นอย่างดียิ่งครับได้เห็นกิจกรรมสันทนาการมีความหลากหลายนะครับมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีการเล่าสู่กันฟังมีการถอดบทเรียนครับแล้วก็ยังมีการเสริมสร้าง Happy Workplace ในกรอบของแต่ละองค์กรมี Mind Map ด้วยครับอันนี้แหละฮะเป็นวิธีการของ Happy Workplace แล้วยังมีการเช็คว่าองค์การแต่ละองค์การนั้นมีความสุขจริงหรือไม่ จนเดินทางไปถึงเชียงรายครับไปที่เชียงของ ตรงนั้นฮะโชคดีมากเลยฮะเราได้เห็นองค์การต้นแบบของจังหวัดต่างๆนะครับยังไม่พอครับเรายังมีเพื่อนบ้านก็คือสปป.ลาวครับเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็คือประเทศลาวเราเนี่ยสนใจเรื่องของความสุขแปดประการนี้มาก วันนั้นเนี่ยนะครับผมมีความประทับใจอย่างสูงยิ่งเลยครับได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับประชาชนคนลาวแล้วก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านซึ่งดีต่อกันและกันนะครับแล้วยังไม่พอครับเราได้รับโอกาสจากทางชมรมผู้ประกอบการการค้าชายแดนของจังหวัด เชียงของนะครับที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายด้วยก็คือประเทศลาวเราได้เข้ามานะครับมีสมาคมโลจิสติกนะครับยังมีชมรมโลจิสติกระหว่างสองฝั่งด้วยพ่อค้าคนลาวก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยได้มีโอกาสสัมภาษณ์ครับ เป็นประธานชมรมนักท่องเที่ยวของสปป.ลาวครับ น่ารักแล้วก็น่าสนใจมาก แล้วถือว่าต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ยนะประมาณ สอง ปีเนี่ยไทยลาวนะฮะพม่านะครับเวียดนามและอีกสิบประเทศในภูมิภาคเราเนี่ยจะต้องแข่งขันกันเรื่องของทุนมนุษย์ครับ แล้วการแข่งขันในทุนมนุษย์ตรงนั้นเนี่ยนะครับผมเชื่อนะครับว่าสสสเนี่ยมีการดำริเรื่องการสร้างสุขในองค์การแล้วนะครับโครงการดังกล่าวเนี่ยจะเกิดขึ้นแน่นอนครับในจังหวัดปทุมธานีกับเขตปริมณฑลซึ่งผมเป็นผู้อำนวยการโครงการดังกล่าวตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์หมอชาญวิทย์วสันทนารัตน์ต้องขอขอบพระคุณนะครับประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดภาคเหนือตอนบนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นที่เชียงรายพะเยาแพร่น่านเชียงใหม่และสำคัญยิ่งก็คือเพื่อนบ้านของเราครับก็คือสปป.ลาวกับที่พม่าครับ สิ่งเหล่านี้นะครับผมเชื่อนะครับ Happy Workplace ยังสามารถดำเนินการให้กับการสร้างสุขในองค์กรได้ยังไม่พอครับสสสได้มีการรังสรรค์ผลงานเช่นนี้เนี่ยนะครับยังยังจะต้องขยายกลับไปแล้วก็สร้างผลงานเกิดขึ้นสำคัญยิ่งคือประชาชนคนไทยจะต้องมีสุขภาพสุขภาวะที่ดี ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการสถานประกอบการต่างๆนะครับหน่วยงานราชการสถาบันการศึกษาสิ่งพวกนี้ครับจะทำให้เกิดคุณูปการของสังคม หนังสือที่เห็นอยู่ด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นหนังสือที่เป็นผลงานของสสส เป็นหนังสือที่มาจากโครงการของแต่ละภูมิภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นของกลุ่มมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับของจังหวัดต่างๆหลากหลายที่โคราชก็มีนะครับผู้อำนวยการโครงการด้วยที่ราชบุรีครับก็มีด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับในวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับเรามีโครงการที่สำคัญมากผมเองจะเป็นผู้บรรยายว่าในเรื่องของของสถาบันพัฒนาเพิ่มผลผลิตแห่งชาตินะครับจะจัดเรื่อง เอช อาร์ เราจะมองว่าการสร้างสู่ในองค์การสู่ความยั่งยืนด้วยความสุขจะต้องทำอย่างไร แล้วนะฮะผมมองว่างานของ Happy Workplace Forum ในวันที่ห้ามีนาเนี่ยนะครับซึ่งสสสจะจัดงานใหญ่ซึ่งในวันนั้นจะมีท่านนายกรัฐมนตรีมากล่าวเปิดงาน ในวันดังกล่าวจะจัดที่ศูนย์ประชุมชาติสิริกิติ์ครับท่านใดมีความสนใจนะครับสามารถเข้ามาดูในเว็บไซต์ของสสสหรือ Happy Workplace หรือ Happy Egg ได้นะครับตรงนี้นะครับผมอยากจะแบ่งปันความรู้สู่สังคมอย่าลืมนะครับองค์การใดที่ยังไม่มีโอกาสเข้าร่วมนะครับสามารถติดต่อผ่านมาที่สถานีทุมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามหรือที่สภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีผมเป็นผู้อำนวยการโครงการสสสที่จังหวัดปทุมธานีนะครับเรียกว่าโครงการสร้างเสริมองค์การสุขภาวะจังหวัดปทุมธานีครับเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม แปด สอง เก้า เก้า ห้าครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม แปด สอง เก้า เก้า ห้าครับเรากำลังเปิดรับสมัครองค์การต้นแบบทุกองค์การครับหรือผู้สนใจโดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ ตอนนี้แหละครับเราต้องการจะผลักดันกิจกรรมต่างๆหลากหลายโดยเฉพาะจังหวัดปทุมธานีนนทบุรีฉะเชิงเทรานะครับแม้แต่สุพรรณบุรีด้วยยังไม่พอครับเรามีที่นครนายก ขณะนี้เองผมมีหนังสือนะครับสร้างองค์การการสร้างสุขหนังสือเล่มนี้นะครับสสสได้ดำเนินการในการรังสรรค์ไว้ซึ่งถือว่าเป็นผลิตผลที่มีความสำคัญอย่างสูงยิ่งนะครับสำคัญยิ่งณขณะนี้เองการดำเนินการว่าด้วยเรื่องของภาคีเครือข่ายโดยมีสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมสถาบันพัฒนาบุคลากรเชิญผลสัมฤทธิ์ เอช อาร์ โพลิง สสส นะครับหรือแม้แต่ของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานียังมีสถาบันพัฒนาคุณภาพชีวิต คนสำราญงานสำเร็จซึ่งเกิดขึ้นใหม่ในโครงการของสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมนะครับเรากำลังดำเนินการว่าเรื่องของการเชื่อมต่อมีหลักสูตรการอบรมสัมมนาหลากหลายครับแล้วนะครับสำหรับเดือนนี้นะฮะแล้วก็เดือนหน้าเรากำลังเชื่อมต่อกับทางองค์การต้นแบบองค์การหนึ่งก็คือองค์การของ เอ ที เอส เอ็ม อี ครับ เอ ที เอส เอ็ม อี เนี่ยนะฮะครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับประมาณต้นปีที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสได้เรียนเชิญนายกสมาคม เอ ที เอส เอ็ม อี นะครับก็คือท่านนายกเพ็ญทิพย์ฮะ เอ ที เอส เอ็ม อี นั่นก็คือสมาคมส่งเสริมผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมไทยครับ ขณะนี้เองกำลังรังสรรค์ที่จะเชื่อมต่อกับทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสเราอยากจะทำโครงการต่างๆหลากหลายให้มีความสุขกับการทำงานสูงสุดโดยการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นโครงการองค์การแห่งความสุขหรือองค์การที่สามารถเปลี่ยนนวัตกรรมต่างๆให้เกิดขึ้นกับคนไทยทั้งประเทศฮะ ทำยังไงก็แล้วแต่ครับประเทศไทยของเราจะต้องมีการเชื่อมต่อภาคีเครือข่าย ประเทศไทยของเราจะต้องมีทรัพยากรมนุษย์ที่มีความสำคัญยิ่งของสังคมเราจะเริ่มจากตัวเยาวชนครับตั้งแต่ระดับอนุบาลเลยนะครับเมื่อนี้นะฮะเราจะได้ทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่งของสังคมไทย ประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะผมเรียนตรงๆนะครับไม่น้อยหน้าประชาชนชาติไหนในโลกนี้คนไทยเรายังมีความมุมานะมีวัฒนธรรมของความเป็นไทยสูงสุดไม่ว่าจะเป็นการยิ้มแย้มแจ่มใสความมีไมตรีขนบประเพณีประเพณีที่ดีงามการยกมือไหว้การขอบคุณการขอโทษตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่าไทยแท้ๆครับ เราเชื่อนะครับว่าการเสริมสร้างภาคีเครือข่ายโดยเฉพาะสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมสถาบัน เอช อาร์ โพลิงเนี่ยนะครับพยายามผลักดันกิจกรรมต่างๆหลากหลายโดยเฉพาะโครงการเสริมสร้างสุขภาวะองค์กรของจังหวัดปทุมธานี ท่านใดที่มีความสนใจนะครับเราอยากจะเรียนเชิญนะครับเข้ามาเสริมสร้างมาสร้างองค์การแห่งความสุขกันนะครับแล้ววันนั้นท่านจะเห็นนะครับว่าการสร้างสุขนั้นไม่ได้ยากเลย เราสามารถสร้างจากเนื้อแท้ตัวตนของพวกเราเนี่ยแหละครับ แล้วสิ่งที่เราดำเนินการทั้งหมดเนี่ยนะฮะในในรายการของสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามเราทำด้วยใจครับเราอยากจะเห็นประชาชนคนไทยของเรามีความแข็งแกร่งอยากจะเห็นประชาชนคนไทยของเรานะฮะมีการเฉลียวฉลาดแล้วก็ไม่พอครับเราจะต้องแข่งขันในระดับสากลให้ได้ทั้งเรื่องทุนทางภาษาทุนทางวัฒนธรรมทุนทางปัญญาแล้วอย่าลืมนะฮะเราต้องใฝ่หาความรู้อย่างสม่ำเสมอวันนี้ครับรายการเก่งยกกำลังสามรายการสถานีทุนมนุษย์ครับอยากจะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์กับพวกเราเพียงเท่านี้ครับแล้วครั้งต่อไปนะครับมาพบกับพวกเราได้ตลอดเวลาครับในรายการเก่งยกกำลังสามกับสถานีทุนมนุษย์ครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ